ดีค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูมะม่วงแล้วนะคะ ฤดูผลไม้หลากหลาย เริ่มจะมีเข้ามาแล้วนะคะ วันนี้ลูกอิสานนานา channel ก็จะพามาดูมะม่วงที่บ้านนะคะ มะม่วงที่บ้าน ก็มีมะม่วงมันแรดนะคะ พันธุ์มันแรด มะม่วงพันธุ์แรด พันธุ์แรด ก็เพิ่งเข้าใจนะคะ ได้ดูว่า อ๋อ ที่เขาเรียกว่า พันธุ์แรด เพราะว่าดูลักษณะมันมีนอ มีนอที่ ที่ใกล้ขั้วมันนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นนอแรด ลักษณะยื่นออกมาคล้ายนอแรดนะคะ นี่เห็นเด่นชัดเลย อันนี้เด่นชัดมากๆ คล้ายนอแรดจริงๆ นี่เลยแหลมออกมานะคะ แต่ว่า ในต้นเดียวกัน ใช่ว่าจะมีแรดทุกตัวนะ บางอันก็ไม่มีนอให้เห็นนะคะ ก็จะเป็นเหมือนคล้ายมะม่วงทั่วไป อันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นของเขานะคะ เป็นลักษณะที่ยื่นออกมาคล้ายนอแรด ก็เรียกว่ามะม่วงพันธุ์แรด รสชาติของมะม่วงพันธุ์แรดนี่ก็เป็นอะไรที่มันซับซ่า เหมือนวัยสาว วัยเปรี้ยวซ่า รสไม่หวานจัด อมเปรี้ยวอมหวาน รสที่กระปรี้กระเปร่ามีความซับซ่าในตัวนะคะ อันนี้คือยังไม่แก่จัดนะคะ เลยอยากเอาให้มาดูก่อน ปีนี้ก็เป็นปีที่สองที่เราได้กินลูกจากการที่ซื้อกิ่งชำมาปลูกนะคะ ก็เอาให้เพื่อนๆดูว่ามะม่วงที่เราปลูกนั้นเป็นมะม่วงอะไร ดูลักษณะยังไงที่เขาเรียกว่ามะม่วงพันธุ์แบบไหน มะม่วงเขียวเสวย มะม่วงพันธุ์มีหลากหลายอย่างนะคะ แต่นี่ที่ที่บ้านที่ปลูกนั้นก็เป็นมะม่วงพันธุ์แรดนะคะ พันธุ์แรดก็ไม่ได้แรดทุกลูกนะคะ บางลูกก็ไม่มีนอให้แรดออกมานะคะ อันนี้ก็เริ่มจะแก่แล้วนะคะ ก็เริ่มจะเป็นสาว ก็นี่กำลังเป็นสาวแรกรุ่นอยู่นะคะ ยังกินไม่ได้ ก็ยังมีรสชาติเปรี้ยวอยู่ ถ้าแก่จัดกว่านี้มันก็จะออกสีเหลืองทอง เหลืองเข้มกว่านี้ รสชาติมันก็จะจี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าด แซ่บ ใครที่ชื่นชอบมะม่วงพันธุ์แรดนี่ก็ต้องรอให้แก่กว่านี้นิดนึงนะคะ ให้แตกเนื้อเต่งตึงมากกว่านี้ก่อนนะคะ นี่เป็นเคล็ดลับจากลูกอิสานนานา chanel ฝาก